ยินดีต้อนรับกลับมานะครับ ทุกคนก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มหัดเขียนนะครับ ตัวแปรต่างๆ แล้วก็การแสดงผลให้กับ user เห็นนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเริ่มเขียนกันเลย การเขียนโปรแกรมส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นการรับข้อมูลจากผู้ใช้ แล้วก็ไปประมวลผล แล้วก็กลับมาแสดงข้อมูลให้กับผู้ใช้อีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเกือบว่าเป็นส่วนหลักๆเลยเนาะของ programming ก็คือการรับข้อมูลประมวลผลแล้วก็ส่งคืนข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเขียนกันง่ายๆเลยเนาะตัวแปรนะครับ ก็ใส่ไปเลยว่าอายุเนาะ age โอ้ age เท่ากับ สามสิบ นะครับ ก็คือในนี้เราจะเห็นเลยนะ age ก็คือเป็นตัวแปรนะครับ ชื่อตัวแปร แล้วก็มาเท่ากับ แล้วก็เลข สามสิบ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นจำนวนค่าของตัวแปร age เนาะ ในกรณีที่เราอยาก print เจ้าตัวแปรเนี่ยค่า age ออกมานะครับ ง่ายมากครับ ก็ให้เรา print ออกมาเลยคำสั่ง print นี่คือการแสดงผลนะครับ print วงเล็บนะครับ ด้านในวงเล็บ แล้วก็ใส่ตัวแปรไปในที่นี้จะเป็น age นะครับ โอเค ลองง่ายๆปุ๊บ เห็นไหม ค่านี้ออกมาแล้ว สามสิบ ง่ายมากนะครับ เขียน Python คือตัว Python เนี่ยครับ มันจะ print ออกมา เออมันจะรันออกมาใน text console นะครับ เกือบทั้งหมดเลย ก็คือจะออกในรูปแบบนี้นะครับ ส่วนมันก็จะมีบางตัวที่ให้แสดงผลกับ user interface ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆ ตอนนี้เราก็จะใช้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แทนที่เราจะ print age เติร์ age นะให้มันแสดงผล สามสิบ นะครับ เราสามารถ print สามสิบ เลยได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าได้นะครับ เห็นไหมครับ ออกมาก็ print สามสิบ ได้ ใน Python เนี่ยนะครับ มันเป็นภาษาที่ทำจากบนลงล่างนะครับ บรรทัดบนลงมาบรรทัดล่าง เดี๋ยวลองดูอย่างนี้นะครับ age เท่ากับ สามสิบ ค่าตัวแปร age คือ สามสิบ เนาะ print age age เท่ากับ สี่สิบ ตัวแปรเดิม print age ออกมาคิดว่าจะเป็นยังไงครับผม อ่ะเดี๋ยวลองดูเนาะ นี่เราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมมันทำตามบรรทัดเลยกำหนดค่าตัวแปร age เป็น สามสิบ พอ print ตัวแปร age ออกมาได้ สามสิบ นะครับ แล้วบรรทัดต่อมาปุ๊บ Python เนี่ยจะต่างกับภาษาอื่นนิดหน่อยนะครับ สมมติว่าเราต้องการใช้ตัวแปรที่มีชื่อยาวขึ้นนะครับ French age อย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราใช้ underscore นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอื่นอย่าง JavaScript หรือภาษา programming อื่นๆ เราจะใช้อย่างนี้แทนใช่ไหมครับ แต่ว่า Python develop Python developer ส่วนใหญ่จะใช้เป็น underscore แทนนะครับผม อันนี้ก็เป็นจุดต่างเล็กๆ น้อยๆ ตัว Python เนี่ยครับ สามารถเก็บค่าตัวแปรเป็น underscore ได้ เป็นตัวเลขได้ แต่ว่าไม่สามารถเก็บอย่างอื่นได้แล้วนะ เป็น dash เครื่องหมาย dash เครื่องหมายดอกจันอะไรเงี้ยไม่ได้ ได้แค่ underscore กับตัวเลขตัวเลขนะครับ แล้วก็ Python เนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บค่าตัวแปรได้ถ้าเป็นตัวเลขนำหน้า สมมุติว่า ห้า อ่ะ friend เท่ากับ สามสิบเงี้ย เห็นไหม error ละ ต้องเอา ห้า ออก โอเค ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ friend อะไรดีเอ่ย friend water ก็ได้ เท่ากับ ยี่สิบ ไอ้เครื่องหมายเนี่ยครับ friend underscore water ตัวแปรนี้ไม่ใช่เครื่องหมายสิ ตัวแปรเนี่ยครับ ที่มี underscore เนี่ย เราเรียกว่า snake case นะครับผม ก็เป็นสิ่งที่จำไว้เผื่อว่าอยากจะไป Google นะครับว่าตัวแปร Python snake case เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ในกรณีที่ค่าตัวแปรไหนเป็นค่า constant นะครับ หรือว่าเป็นค่าคงที่นะครับ อย่างเช่น pi เราก็ใช้ค่าตัวแปรตัวใหญ่ไปเลย p ใหญ่ i ใหญ่อย่างเงี้ย ก็คืออย่างเช่น pi คือ สาม จุดเท่าไหร่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นค่า อ่า ก็เป็นตัวแปรที่เป็นอักษรตัวใหญ่ไปเลย อันนี้เป็นตัวอย่างตัวแปรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาคำนวณทางคณิตศาสตร์กันใน อี พี หน้าเนาะ ขอบคุณครับ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ